ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในการกู้ Facebook นะครับ สำหรับท่านไหนที่โดนแฮ็ก Facebook ไปนะครับ ไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับนะ เราสามารถทำตามผมได้เลยนะครับอ่าเป็นแนวทางในการกู้ Facebook แบบใหม่เลยนะครับนะฉบับ สองพันยี่สิบห้า นะครับนะสามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับนะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับนะ ให้เราค้นหา ชื่อ Facebook เราว่าตอนนี้เรายังค้นหาเจออยู่หรือเปล่านะครับนะ ถ้าค้นหาเจอแบบนี้นะครับ สามารถใช้โทรศัพท์มือถือทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับนะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่ Google Chrome นะครับนะ ไปที่ Google Chrome นะครับ ให้พิมพ์คำว่า นะครับ Accessing and Downloading นะครับ นี่นะ อ่า พิมพ์เข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดช้อยตัวแรกเลยนะครับนะ ปั๊บ ถ้ากดเข้าไปแล้วนะครับ อ่า ถ้ายังเข้าสู่ระบบไม่ได้นะครับ ถ้าขึ้นหน้าจอแบบนี้แสดงว่าไม่ได้นะครับ ให้เราย้อนกลับนะครับ อ่า บางเครื่องก็สามารถที่ค้นหาเจอเลยนะครับ ถ้าค้นหาไม่เจอให้เรากดคำว่า Accessing and Downloading เข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเข้าได้นะครับ มันจะขึ้นบอกว่าการเข้าถึงบัญชี อ่า และการเข้าถึงและการดาวน์โหลดข้อมูล Facebook ของคุณ นะครับ บัญชีของฉันถูกแฮ็ก บัญชีของฉันถูกปิดการใช้งาน ไม่สามารถเข้าสู่บัญชีของฉันได้นะครับ กดเลยครับ จากนั้นนะครับ การเข้าถึงดาวน์โหลดข้อมูล Facebook ของคุณนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ข้อใดอธิบายปัญหาของคุณได้ดีที่สุดนะครับ ให้เราเลือกช้อยที่สองนะครับ การแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเข้าถึงบัญชีนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกบัญชีของฉันถูกแฮ็กครับ ช้อยที่หนึ่งนะ นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ทำให้ บัญชีผู้ใช้ของคุณนะครับ ปลอดภัยโดยที่ไปที่ศูนย์ความช่วยเหลือนะครับ กดเลยครับ อ่า ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ บัญชีของคุณถูกแฮ็กใช่ไหมนะครับ อ่า กู้คืนบัญชี Facebook ของคุณนะครับ ในกรณีที่คุณไม่สามารถเข้าถึงอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือในบัญชีนี้ได้นะ กดเลยครับ อ่า จากนั้นมาที่นะครับ หากคุณสงสัยว่าบัญชีคุณถูกแฮ็กนะครับ โปรดไปที่ Facebook slash hack นะครับ กดเลยปั๊บ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับนะ แสดงความยินดีด้วยนะครับนะ ให้เราเลือกนะครับ รายงานบัญชีที่ตกอยู่ในอันตรายนะครับ บัญชีของฉันตกอยู่ในอันตรายนะครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ให้เราใช้อีเมลล่าสุดนะครับนะ ที่เราเคยเชื่อมต่อกับ Facebook ไป ถึงแม้จะโดนเปลี่ยนอีเมลไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องใช้อีเมลล่าสุด หรือไม่ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่เราเคยเชื่อมต่อกับ Facebook นี้นะนะครับนะ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อเลยครับ อ่า ทีนี้ให้เราเช็คว่า Facebook ที่ขึ้นมานี้ใช่ Facebook เราไหมนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่คุณใช่ไหมนะครับนะ ถ้าใช่ก็กดว่ากู้คืนครับ อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกตรงล่างสุดเลยครับ กลับไปยังการเข้าสู่ระบบครับ ทีนี้ให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook ปัจจุบันหรือรหัสผ่านเก่าที่เราเคยใส่มานะครับนะ อาจจะเป็นรหัสผ่านเก่าที่เคยตั้งมานะครับ ก่อนที่จะโดนแฮ็กก็ได้นะครับนะ เสร็จแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อเลยครับ อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้มีโอกาสกู้คืนได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากคุณกังวลใจนะครับ เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของบัญชีของคุณ คุณสามารถทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับเนี่ย เลือกที่ไม่ตรงกับตัวเลือกใดข้างต้นเลย กดเลยครับ ปั๊บ อ่า ถ้าขึ้นการ์ตูนแบบนี้มีโอกาสกู้คืนได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดเริ่มต้นใช้งานเลยนะครับ ระบบก็จะประมวลผลนะครับนะ ให้เรานะครับ อ่า บางเคสก็จะให้เราเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ใหม่นะครับนะ บางเคสก็ให้ตรวจสอบว่าคนแฮ็กมีการเปลี่ยนแปลง อ่า ของ Facebook เราอะไรไปบ้างแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ เราสามารถเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ใหม่ได้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้คนแฮ็กนะครับ เข้าสู่ Facebook เราได้นะครับ ในการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ แนะนำนะครับ ให้มีตัวเลขนะครับ มีตัวอักษรภาษาอังกฤษ แล้วก็มีตัวที่เป็นอักขระนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนแฮ็กนะครับ เข้าสู่ Facebook เราได้นะครับ ถ้าตั้งถูกนะครับนะ มันจะขึ้นว่าความปลอดภัยพอใช้นะครับ ถ้าใส่เยอะๆยิ่งดีนะครับ ที่เป็นตัวอักขระนะครับ มันจะป้องกันไม่ให้คนแฮ็กเข้าสู่ระบบเราได้นะครับนะ ทีนี้มาที่กดไปที่ Facebook เราเลยก็ได้นะครับเนี่ยกดปั๊บเนี่ย เราก็สามารถเข้า Facebook เราได้แล้วนะครับเห็นไหมนะครับเนี่ยก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับนะก็ลองทำตามวิธีนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่โดนแฮ็กไปนะครับไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับหรือทำไปแล้วนะครับไม่สามารถที่จะทำตามได้นะครับก็สามารถทักมาสอบถามครูโลได้นะครับนะก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ในการติดต่อนะครับที่เป็นเบอร์ ศูนย์ หก สาม สาม ห้า สี่ ห้า หก หก เก้า นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ในใต้โพสต์นะครับหรือว่าสามารถทักมาสอบถามทาง Line ได้นะครับนี่นี่ ไอ ดี Line นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หก นะครับถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ Facebook โดนแฮ็กหรือว่าติดล็อกสองชั้นนะครับติดล็อกติดยืนยันนะครับลืมรหัสผ่าน Facebook นี่ถ้าเข้าไม่ได้ก็สามารถทักมาสอบถามครูได้นะครับยินดีให้บริการนะครับและพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ